การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ หลักเกณฑ์ใหม่ปี 2566 เนี่ยเขาให้จ่ายเงินภายในวันไหน สำหรับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ กระทรวงมหาดไทยได้ออกหลักเกณฑ์ว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยเขาเอากำหนดเอาเงื่อนไขไว้อย่างนี้นะครับว่าในข้อ 13 เนี่ย การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุตามระเบียบนี้ให้ท้องถิ่นจ่ายเป็นเงินสด เป็นเงินสดก็ได้หรือจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารก็ได้ในนามของผู้สูงอายุ เป็นที่เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพหรือในนามบุคคลที่ผู้สูงอายุได้มอบอำนาจเป็นหนังสือให้ก็ได้ โดยจะต้องจ่ายภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน นะครับจ่ายภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน เว้นแต่กรณีจำเป็นก็หมายความว่าถ้ามีความจำเป็นไม่อาจจะจ่ายถึงภายในวันที่ 10 ได้เขาก็มีข้อยกเว้นให้นะครับแต่ว่าตามหลักเกณฑ์แล้วจะต้องจ่ายภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนนั่นเองนะครับ